สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ท่านใดกำลังมองหาบ้านสวยๆนะคะ มีสวนหน้าบ้านนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่านอยู่ที่ ท่าราบเพชรบุรีนะคะ รอเจ้าของคนใหม่มาจับจองกันค่ะ แปลงนี้บ้านเดี่ยวพื้นที่ 70 ตารางวา ราคา 2,650,000 บาท อยู่ในหมู่บ้านทิพย์นิเวศนะคะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก ถนนเพชรบุรี หาดเจ้าสำราญนะคะ ด้านขวาติดโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ ด้านซ้ายติดไฟฟ้าเขต 1 ภาคใต้ ห่างจากม.ราชภัฏเพชรบุรี 500 เมตร อยู่ใกล้ถนน4เลนนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ปูกระเบื้องรอบบ้านเรียบร้อย หน้าบ้านหลังบ้านมีหลังคาทั้งหมดเลยค่ะ เจ้าของแถมแอร์ให้ 3 เครื่องและ built-in ภายใน พร้อมแถมปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นนะคะ มีศาลา มีสวนนะคะ สวยๆ บรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ 2,650,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านเดี่ยว 70 ตารางวา ในวันนี้ JK โนใส่ข้อมูลทั้งหมดเบื้องต้นไว้ใต้คลิปเรียบร้อย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ